พุทโธ สัพพัญญู ญาโณ ธัมโม โลวะโร สังโฆ มัคคา ลันโท จา อิเตตัง รัตนันตยัง เอตทัสสะ อนุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัทวา อันตรายา จะนาสันตุ สัพพะสุขี ภวันตุ
กัน
นั่น สามครั้งพร้อมกัน กราบนะ กราบลงก่อน กราบอย่างพ่อ เอาอีกทีหนึ่ง เอาอีกทีหนึ่ง
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต
ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ธัมมัง นะมัสสามิ
ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม
กราบลงเถอะนาง
สุปะฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆ นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ และมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ เม สรณัง อัญญัง พุทโธ เม สรณัง วรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจวัชเชนะ วันเทยัง สัตตุ สาสเน คำสานี้ ข้าพเจ้า พุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดใน เม มะเหสุง ตัสสะ เตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจ